มาขายมักถั่วพี่น้อง ปริคือตยาลับเออเตอแต่ประจำ <laughs> มามามาซื้อมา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 เลือกได้ไหมเลือกโหลดกำสองพันเก็บ
มาเล่นน้ำไปไหม
ป้า ทอนสามพันนะนุ อ่ะขอบใจด้วยนะ <laughs> มาตอนจุ้งเรียนมาไหน
ในสักชุบ
มันไหนนะต้นมุด แสดงมาตั้งเมย์ก็ต้นมุดนุ ขอบใจด้วยนางเด้อ
ไอ้ชาตัว
เจ๊กองกระชายรับไปหมดนะ
เดินแปด
ฮะ
สอเรดดำเมีย
<laughs> เจตนา
ดำเมีย เดินแปด
อ่า
ตาหน้ามาไปว่าเอ๊ะ ตัวไปพวกอย่างนั้นแล้วจะไม่ในเขากันเนาะบ้านน่ะชื่อเรียนก็ใช่นะจะไม่ก็เดินสิบช้างบัว
ลูก
เจ็ดเดินแปดอ่ะนี่น่าเนยเจ็ดเดินสิบช้างเจ็ดเดินแปด
<laughs> ดีจ้ะ
เอ็ดไปตามอาละหาผันเด้อ
อ่า
ไม่ล่ะ อะไรเจาะเด็กเถอะ
เจ้าตอกลอก เกลือกลอกกูละไงฮะ
มาบอกอย่าลามาถักกูละไงตัวใจอย่าละ
จ่ากูละไงเลยล่ะ ตัวในจ่าจ้าเรานอกจากจะจะต่างมักถั่วมักถั่วพี่น้อง ขับใจได้เชียว
อืม
ปะเว้ย
ว่าละเอ็นเจอ
ปะเลาะตาให้เลาะเลาะ เลาะเลาะพี่น้องไปหาเลาะ ฮะ ปรัก ปรัก นางตัวหมุด ดองนับปะ ก็หลังไอ้หมุด ปอนาละปอนาเนยหรือปอนาเต ปอนาเต มุดมุดนายหรือปอนมงมุด เอา เลาะขายถั่วพี่น้อง บุปผา บุปผาไปหาบ้าน ไปหาบ้านคนเนาะไปหาขายเขาต้องไปถึงที่เนาะพี่น้อง ไปส่งฮอดที่ ซื้อมักถั่ว ไปเลาะขายพี่น้อง ซื้อมักถั่วซอยแน่
เอาบอกถั่วเฮ้ย
เอา เอา เวียไม่รู้ไปยังล่ะ ไม่ไปตลาด
ฮะ
ไม่ไปตลาด
ตา
น้ำหมายทางนู้น
มาทำตะเระตา
ปาติโต
ตะเระตีนตะเระมุกอย่าง
โอ้
คืออีจอหน่อยดิ
โอ้ไม่เลยล่ะ ก็แต่ปั่นนู้จนเนี่ยแต่ปั่นนู้นอย่า ไม่นู้ผมบอก กันอย่าบัดด้วย
คิดเอ๊ะทำไมกันเนี่ยบัด
คือตะแควกัน คือเอาคือตะแควกันบริการไปตะปั่นกระมวลไม้ตานเรือแล้วกระมวลไม้ กระมวลไม้เออกระมวลไม้ด้วย ช็อกเสียดที่ช็อก ช็อกตัวเสียดแป้งจะฝัน สาวงามพี่น้องสาวงาม <coughs> เอาก่อยขอขอไปพี่น้อง ไม่ได้วีจากมือผมนะ มันอะ ป้าคนงามพี่น้องเอ้ยหน้าตาก็งามงามบวีผมในร้านเนี่ย ร้านสาว สุติหักนะหันเบิ่งนะ ขับใจ ขับใจได้เหรอ หมดแล้วพี่น้อง นี่ได้ สามสิบเอ็ดพันกีบ ขายมะถั่วมันนี่ได้สามสิบเอ็ดพันกีบพี่น้อง นี่คือห้าพันกีบพี่น้อง นี่ก็ห้าพันกีบ แล้วก็หนึ่งพันกีบแล้วก็สามพันกีบพี่น้อง ก็เป็นสามสิบเอ็ดพันกีบ บัดนี้ก็ได้เวลาเมื่อเฮือน เมื่อเที่ยงหน้า เย้ขอบใจเด้อขายดีที่สุดเลย <laughs> นี่แหละพี่น้องขายถั่วมื้อนี้ก็ ขายดีหลายเนาะพี่น้องเข้ามา แบบว่าวันเว้นวันเนาะแต่ก็ขายดีเนาะพี่น้อง คน กินถั่วบนว่า ก็มื้อนี้ก็ได้สามสิบเอ็ดพันกีบเนาะพี่น้อง สามสิบเอ็ดพันกีบ ดีใจนะพี่น้องทำขายถั่ว พอได้ ให้ลูกหลานกินขนมเนาะแล้วก็ เติมเงินได้พี่น้อง <laughs> ก็ การอยู่บ้านเฮาก็หาเงินแบบนี้แหละพี่น้อง หาขาย ถั่วปลูกถั่วขายเนาะแล้วก็ พริกเนาะตอนนี้หวานพริกกำลังสีสุกเนาะ แล้วก็กบเขียดเนาะเวลามีก็ไปขายเนาะพี่น้อง กินแน่ขายแน่เนาะกินจน กินจนตัวเองเหลือกินค่อยขายเนาะพี่น้อง ค่ะ นี่แหละพี่น้อง ใครมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณขอบใจหลายๆสบายดี